สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ นี่เจ๊ตุ่มก็จะพาไป กินก๋วยจั๊บกันนะคะพี่น้อง โอ้ยดอกไม้สวย เห็นดอกไม้สวยแล้วอดถ่ายไม่ได้ สวยจริงๆนะคะ สวยมาก ไปกินก๋วยจั๊บกัน โอ้นี่ดอกนี้ก็สวย สวยไหมเอ่ย เห็นดอกไม้สวยๆดอกไม้สวยๆก็อดถ่ายไม่ได้นะพี่น้อง สวยจริงๆนะ สวยไหม ดอกไม้สวยก็ ถ่าย ไม่มีงานส่งพี่ยูพี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ไม่มีงานส่งพี่ยูเลยไม่มีงานส่งพี่ยูเลย หางานส่งพี่ยูก่อนพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ หางานส่งพี่ยูก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน วันนี้มาโรงพยาบาล ก็แวะอำเภอด้วยเดิน โอ้ยลมเย็นสบาย ดอกไม้สวย ชมดอกไม้สวยๆสวยๆสวยๆ สวยไหมคะ นี่ก็สวยนะ เดี๋ยว ถ่ายเอา อำเภอหนองสองห้องสักหน่อยกันเด้อพี่น้อง ค่ะ อำเภอหนองสองห้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ นี่คืออำเภอหนองสองห้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ อำเภอหนองสองห้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ